สวัสดีครับ หลังจากที่อัปเดตมาเมื่อวานนะครับ แล้วพี่ติดน้องๆใช่ไหมครับ ที่ยังไม่ทำคลิปอัปเดตว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ใน patch ล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตให้ดูเลยว่าอันไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ใน patch นี้นะ ก็คร่าวๆนะครับ เริ่มต้นน่ะก็คือตัวละครใหม่นะครับ ที่เปลี่ยนจากบอร์ดเอเลสเนาะเป็นเจ้าซินิเตอร์ไททันคอกแมนใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่สุดตึงเลยครับ พี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยน่าสนใจคือมันสามารถหยุดเวลาได้ 1 นาทีครับ 60 วินะ ก็คือ 1 นาทีคือจะเป็นตัวละครที่หยุดเวลานานที่สุดในเกมเลยนะ หยุด นานกว่าไททันกาเซียใช่ไหมครับ ที่ 50 วินะ แล้วก็ cooldown 500 วินะครับผม ไม่รู้ว่าจะดีไหม1 นาทีกับ 500 วิ น้องๆลองคอมเมนต์มาดูหน่อยสิว่ามันน่าสนใจไหมตอนนี้ แต่ 1 นาทีถ้า 1 นาที 300 วิเนี่ยพี่จะบอกเลยว่าโคตรโกง นะครับผมแต่ก็คือมันก็หยุดนานมากอะ่ะ หยุด 1 นาทีเนาะแล้วก็มันการโจมตีมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับหยิบโถส้วมขึ้นมาแล้วก็ขว้างเหรอ แล้ว stun อันนี้พี่ยังไม่รู้นะ เพราะว่าเป็น patch เป็น log ที่เขาอธิบายการแบบโจมตีของมันเนาะก็ยังนึกภาพไม่ออกนะ น่าจะแบบว่าดูดหรือเปล่า คล้ายๆดิวด้วยหรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจ หรือว่าต้องรอมาอยู่ในระยะแล้วก็แบบใช้มือจับหรือยังไงเนาะเดี๋ยวต้องรอดูนะ ว่าตอนที่มันเข้าเกมมาแล้วเนี่ย วันเสาร์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็มันจะมีหลุมดำเว้ยทุกคน หลุมดำอะครับน้องๆ เหมือนเจ้า ควอนตัม มันจะสร้างหลุมดำเหมือนควอนตัมเลย ก็คือ น่าสนใจตรงนี้ โอ้โห แค่พูดแค่นี้ก็คือครบเลยนะ มีหยุดเวลา มี skill แบบว่ายกขึ้นมาทุ่มแล้วมัน stun 10 วิใช่ไหมตัวละครมันเนาะ แล้วก็มีหลุมดำแบบควอนตัมอีก โอ้โห แบบนี้ควอนตัมจะตกกระป๋องหรือเปล่าเนี่ย คือแบบน่าสนใจน่าสนใจตัวนี้ โอเคนะ ก็ก่อนที่จะไปหาตัวนั้นกัน เรามาดูตัวนี้กันดีกว่า ด้านหลังพี่นะครับ เห็นไหมว่านี่นะครับผม rank Endless ปรับใหม่นะ เลเวลตันอยู่ที่เลเวล rank 20 นะครับ เห็นไหมก็คือใช้ EXP ทั้งหมด1ล้าน1แสนนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวละครหลักของพี่ไม่ถึงนะครับ1ล้าน1แสนก็เลยมาใช้ตัวนี้เล่นนะครับ ก็คือประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็น โลโก้นี่นะครับ rank 20 บอกเลยว่าถ้าไปเดินใน map ใครเห็นนี่บอกเลยว่าสวยแน่นอนโคตรสวยเลยพี่เห็นแล้วแบบเท่มากมันจะอยู่บนหัวเราเนี่ย เวลาคนอื่นเห็นนะครับโหสุดจัดเลย มาดูคร่าวๆกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็น rank ของปกตินะครับผมเราก็ไม่สนใจนะ มันจะตันอยู่ที่ rank 15นะครับผม rank 15เนี่ย ก็คือที่น่าสนใจของอันเก่านะ พี่ขอเท้าความของอันเก่าก่อนเผื่อน้องๆคนไหน อาจจะยังไม่ถึง rank 15นะครับ อันเก่าเนี่ยถ้าเราถึง rank 15เนี่ยเราจะวาง unit ได้ทั้งหมด 22 ตัวนะครับ และเราก็จะมีช่องใส่ unit 6 ช่องนะครับผม พร้อมกับ buff ที่น่าสนใจคือ buff ของ rank 10นะ rank 10เนี่ยจะสามารถส่งกลับโถส้วมได้ 1 ตัวนะครับผม แล้วก็หายไปเลย buff นั้นนะครับผม ส่วน rank 15 จะเป็น Smite นะ ก็คือโจมตีสายฟ้าใส่โถส้วมพี่บอกเลยว่า <laughs> โคตรไม่ดีเลยอันนี้ไม่ดีนะครับ ถ้า rank 10ถึง15 ก็คือ skill ของ rank 10 จะดีกว่านะครับผม มาเริ่มต้น rank 16 นะครับ นี่เลยเป็น Toilet Wizard นะครับ ก็คือเราจะปลดล็อกคูณ 3 speed ใน Endless Mode นะ เราจะสามารถ เล่นคูณ 3 speed ได้ก็คือ เราจะเล่นไวขึ้นไม่ต้องเสียเวลาให้นานขึ้นนะครับผม ใครจะฟาร์มก็คือถ้า rank 16 เนี่ย ก็จะฟาร์มได้ไวขึ้นจบไวขึ้นนะครับผม EXP ก็จะขึ้นไว โอเคคร่าวๆ ไป rank 17 นี่นะครับ Toilet Super Star เราจะปลดล็อกนี่นะครับ Extra Placement ก็คือวาง unit เพิ่ม อย่างที่พี่บอกว่าเราจะวาง unit เพิ่ม unit ตันอยู่ที่ 22 ใช่ไหม rank 15 เราจะปลดล็อกเนี่ยก็คือกลายเป็น 23 ตัว พร้อมกับบวกเงินตอนเริ่มเกมอีก 100 นะครับ ก็คือค่อนข้างดีเลยนะครับผมไป rank 18 rank 18 นี่คือบอกเลยว่า โอ้โห ดีสุดละ ดีสุดๆเลย เราจะปลดล็อกนี่นะครับ Extra Slot on Hotbar นะ ก็คือเราจะปลดล็อกช่องเพิ่มอีกหนึ่งช่องในการใส่ unit เห็นไหมดูนี่ดูดิ <laughs> ดูนี่ ดูนี่ดีๆนะ 1 2 3 4 5 6 7 เห็นไหมเราวาง unit ได้ 7 ตัว เฮ้ยไม่ใช่วาง unit ดิ เราสามารถใส่ unit ได้ 7 ช่องนะครับผมใน rank 18 นะครับ นี่นะ แล้วก็พร้อมกับได้เงินในการลง Endless เพิ่มอีก 10%นะครับผมบอกเลยว่า rank นี้โคตรตึงใส่ได้ 7 ช่องแบบว่าเท่ๆเลยดูดี มา rank 19 rank 19 นี่พี่ว่าก็สวยนะ น้องว่า rank 19 กับ rank 20ไหนสวยกัน rank 19 มันก็แบบว่าน่ารักดีนะน่ารักดีนะพี่ว่าโลโก้มันน่ารักน่ารักกว่า 20 นะ ชอบพี่ชอบส่วนตัวนะ โอเค มา rank 19 นี่ก็คือ มันจะวาง unit เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น 24 ตัว โอเคไหมเนาะ24 ตัว แล้วก็บวกเงินในการเริ่มต้นอีก 200 นะครับผม นี่นะครับ บวก1 extra slot นะ ก็คือวาง unit เพิ่มได้ 1 ตัวเนาะ อันนี้ โอเค ส่วน rank 20 ก็คือจะปลดล็อกนะครับ buff ใหม่ Friend Maker นะครับผม use time one time use นะครับผม ก็คือใช้ได้แค่รอบเดียวเหมือนกันเลย ใช้แล้ว buff นี้จะหายไป พี่ยังไม่บอกว่ามันใช้แล้วเป็นอะไร แต่พี่รู้มาแล้ว ถ้าใครอยากรู้ไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมปะ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ใน map นะครับ เราจะมาเล่นเจ้าตัวละครที่เข้ามาใหม่ใน patch นี้ด้วยนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวเลย ก็คือเป็นตัวแบบ Exclusive นะ ตัวเติมนะ 1 ตัว แล้วก็ตัวในกล่องใหม่นะครับ เป็นกล่องซามูไรเคนนะครับผม เอาแบบว่าตัวเติมก่อนดีไหม โอเค อันนี้เล่นแบบคูณ 3 เลยนะ มาทดลองคูณ 3 ครั้งแรกเลย มาลองดูว่าจะเป็นไงเนาะ ความเร็วเห็นไหมว่าโคตรไวนะทุกคน ถ้าใครแบบว่าวางตัวแบบเล่นในมือถือแล้วแบบมือถือ lag หรือวางตัวช้าอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบไม่สะดวกเล่นแบบโฟกัสที่เกมตลอดเวลาอย่างเงี้ย พี่ว่าไปเล่นคูณ1คูณ2ครับจริงมันไวมันออกมาไวเกินไปนะ พี่ว่าอาจจะไม่ทันนะ ถ้ากด auto เนี่ยพี่เลยต้องหยุดนะ แล้วก็เอาตัว slow มา slow ก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นนะครับ มาตัวแรกเลยนะครับ นี่นะครับผม Titan Samurai Camera นะ มาดูโมเดลก่อนเลยว่าความเท่เป็นไงเอาความเป็นซามูไรก่อนเลย ถ้าความเป็นซามูไรมันเท่อยู่นะทุกคนใช้ได้เลยนะครับดูดิ ใช้ได้ไหมคนว่าเท่ไหม พี่ว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ ก็คือโอเค ซามูไรอยู่โอเคไททันซามูไร ตัวนี้ก็เป็นตัว Exclusive นะครับผมอัพตัน damage อยู่ที่130,000นะแล้วก็เป็นตัวแบบโจมตี splash เนาะ splash ตัวนี้คือ slow ได้50ใช่ไหมเนี่ย slow ได้50เนาะแล้วก็มีการโจมตี3แบบนะครับผม3แบบเลยขว้างลูกบอลออกไปมี3แบบเหรอ มีสีแดงสีดำแล้วก็สีเขียวนะ ไอตัวเนี้ยโจมตีแบบ3แบบนะ ดูซิมันโจมตีเห็นปะเห็นไหมทุกคนดูเห็นที่มันโจมตีไหมโอเคพี่ปิดนี่ก่อน เห็นไหมว่าก็คือ ตัวนี้ ก็เหมือนกับเจ้า Witch Camerawoman ใช่ไหมที่มันจะสุ่มการโจมตีแต่พี่ยังไม่มองเห็นว่าเอ้ยเมื่อกี้สีดำปะ ก็คือมันจะโจมตีออกมาเป็น3ลูกใช่ไหมครับก็คือสีแดงเนี่ยสร้างความเสียหายแบบกระจายนะครับผม โอเคแล้วก็สีดำเนี่ย ก็ กระจายขึ้น10เท่าเหรอ สีดำนี่แทบไม่ออกกันนะไม่บอกด้วยว่าแต่ละอันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือสีเขียวก็คือแบบว่าทำให้โถส้วมดูดซับความเสียหายได้ถึง 50% เลยนะ พี่ไม่แน่ใจว่ามันคือแบบรายละเอียดเขียนแบบงงมากเลยเหมือนเจ้าวิทอะคือแบบ Witch Camerawoman คือมันแบบว่าหลายตัวนะตัวเนี้ย น่าสนใจแบบชายนี่นะถ้ามีพี่ว่าเก็บไว้เผื่ออนาคตมันเอาออกอาจจะเก่งนะอาจจะเก่งขึ้นมาได้นะครับผม โอเคคร่าวๆประมาณนี้ตัวนี้ไม่น่ามีอะไรสนใจเยอะเนาะ พี่เปลี่ยนเลยนะ มาเป็นตัวจากกล่องดีกว่ากล่องซามูไรเคสใช้ gem ในการซื้อนะครับผม มาปุ๊บเอาแบบตัว แรกก่อนเลยนะครับนี่นะ ตัวหาง่ายสุดนะครับผมเป็นเจ้าชื่ออะไรนะ Shiny Samurai Speaker Man นะครับเป็นตัวใช้ค้อนนะใช้ค้อนทุบใช่ไหมเนี่ยเห็นปะ ค้อนทุบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บโอเคก็ประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะตัวนี้ อัพตันอยู่ที่ 39,000 นี่คือพี่ไม่ได้ auto นะมันออกมาเหมือน auto เลยใช่ไหมครับดูดิออกมากันไวจัดเลย โอเคนี่ขนาด slow เนี่ยนี่คือ slow แล้วนะ slow 50แทบเอาไม่อยู่อะ ทุกคน มาตัวต่อไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ไหวตัวที่3โอเคพี่ขอวางทันไหมแป๊บนึงเดี๋ยวเอาเจ้านี่เคลียร์ก่อนปุ๊บ โอเคน่าจะได้อยู่นะพี่ขอวางตรงนี้ได้ไหม ตัวนี้ปุ๊บ โอเคเป็นเจ้า ชายนี่เอ้ยเป็นโชกุนนะเจ้าโชกุนนะเฮ้ยทำไมตัวนี้ว่าเดินไวจังอะลูกพี่ โอ้ลูกพี่บ้านผมจะแตกแล้ว โอเค ลูกพี่เดินไวเกิน ตัวนี้เป็นเจ้าโชกุนนะโมเดลคร่าวๆคือ2ดาบใช่ไหม2ดาบหรือดาบเดียวเมื่อกี้เหมือน2ดาบอ๋อก็คือตอนแรกยังไม่เป็นโชกุนอันนี้คือคูณ3แล้วครับพี่ทำไมพี่โหดจังเลยครับพี่ <laughs> โอ้น้องเห็นไหม คือคูณ3ความโหดมันคือมันเดินไวมากเลยอะติดเจ็ตเลยอะพี่ไม่อยากนึกถึงขั้นในตัวแบบโถส้วมไอ้กิจอะน้องคิดว่าภาพไอ้กิจมันคูณ3ดิ มาดูโชกุนดีกว่าโชกุน แรกๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมพี่ได้แบบชานี้มา โอเค <laughs> แบบคูณ3ซอยโคตรยิกเลยนี่นะตอนแรกมีดาบเดียวนะ ดาบเดียวนะ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยจะเพิ่มบ้างนะเพิ่มยศ แล้วก็เพิ่มมาชุดนะครับผมไอ้ชุดเหมือนไอ้นี่เลยอะมาดาระเลยอะ ฮะ เหมือนที่มาดาระมันใส่เลยอะปึ๊บไป อ๋อมีก่อนหน้าอกแล้ว ปึ๊บใส่หัวดาบนะครับอัปตันคือ2ดาบไม่ใช่โซโลแล้วก็ทำไม skill คุณมันเท่อย่างเงี้ยเพื่อนเฮ้ยดูดิน้องเห็นปะน้องเห็นไอความมืดปะ เฮ้ยมันเท่จังเลยอะโคตรเท่เลยพี่ว่าตัวนี้มันเท่นะเนี่ยตัวหาง่ายนะทุกคนที่ซื้อมาประมาณ 2-3 พันเจแมงมังตัวเนี้ยเจออยู่ในตลาดอะโคตรถูกเลยก็เลยซื้อมา ก็มันหาง่ายเห็นปะเนี่ยมี140,000แล้วอะเฮ้ยมันตัวเท่ทุกคนตัวเนี้ยไม่ต้องเปิดนะไปหาซื้อแบบชายนี่เองได้พี่ว่าเก่งด้วย damage อยู่ที่ 41,000 cooldown 0.5 มีระยะผลักด้วยทุกคนก็คือตัวนี้มันสามารถผลักโถส้วมออกไปได้หรอ เฮ้ยทำเป็นเล่นไหนเฮ้ยใช่ทุกคนเห็นไหมมันกระดึบกระดึบเหมือนพัดลมเลยก็คือระยะฟันคือวงนอกเนาะวงนอกส่วนระยะผลักคือตรงนี้เฮ้ยมันเก่งทุกคนเฮ้ยมันเก่งตัวนี้ เก่ง ตัวนี้มีผลักด้วยดูดิ มีผลักคือวงในอ่ะ เป็นผลักเหมือนพัดลมอ่ะ แบบเห็นไหมมันกระดึบเห็นไหมเห็นไหมทุกคนดูดิ เห็นไหมกระดึบกระดึบกระดึบเฮ้ยตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ทำไททันแฟนแมนต่อกระป๋องแน่นอนครับผมท่านแล้วก็ผลักเท่าไหร่ 1.5 เท่าไททันแฟนแมนเลยปะ ใช่ไหมแต่คือระยะผลักอาจจะแบบไม่ได้ไกลเท่านั้นอ่ะ แต่พี่บอกเลยว่าถ้าใครชอบสายผลักโถส้วมเนี่ยเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจเลยครับ เฮ้ยพี่ว่าตัวนี้น่าสนใจนะ จริงๆจริงๆเลยดูดิ เฮ้ย มันเล่นเฮ้ยตัวนี้ตัวถูกเลยนะแล้วเป็นตัวถูกเลยนะครับผมน่าสนใจนะ โอเคปะตัวต่อไป โอเคโดนตันเดี๋ยวขายก่อนปึ๊บมาตัวหายากสุด ในกล่องนะครับซามูไรคือเจ้านี้เลยไททันซามูไรสปีกเกอร์วูแมน เขาบอกว่ามันเก่งมากเลย เขาบอกว่านะมันเก่งมากเลยตัวนี้พี่ก็อยากจะรู้มันจะเก่งแค่ไหน มาเฮ้ยทำไมมันเหมือนกันเลยอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เป็นสามีภรรยากันหรือเปล่าครับ แล้วก็ ทำไมมันเหมือนกันเลยอ่ะโอเคพี่ขออัพตันไปก่อนพี่ว่ามันคูณ3มันไม่ไหว คูณ3ถ้าไม่อัพมันไม่ไหวทุกคนจริงๆมันไวมากโถส้วมคือ มันไม่มีโอกาสให้เราได้พูดได้คุยได้อะไรเลยอ่ะโอเคขายไป นี่นะ ไททันซามูไรสปีกเกอร์วูแมนอัพตันนะมันอยู่ที่ 150,000เลยทุกคนโคตรแรงระยะไกลมาก65นะครับดูดิ โอ้โหแล้วก็มี2วงนะการโจมตี ทำไม ทำไมมีดาบแล้วไม่ใช้ดาบ เธอทำไมเธอไม่ใช้ดาบครับ ทำไมเธอไม่ใช้ดาบ ทำไมอ่ะทำไมเขาไม่ใช้ดาบทุกคน ก็คือตัวเนี้ย มันปาระเบิดอย่างเดียวเหรอ ก็คือปาระเบิดเดียวที่สำคัญคือนี่ลืมพูดถึงเลย skill Assassin Chain คือตัวนี้คือ skill ที่ถ้ามีโถส้วมที่เลือดน้อย น้อยกว่า 10% นะครับผม แล้วเราจะมีโอกาส 10% skill Assassin เนี่ย คือถ้าโถส้วมตัวนั้นน่ะ เลือดน้อยกว่า 10%ของมัน อย่างเช่นมันเลือด1ล้าน แล้วมันมีเลือดอยู่ตอนนั้น 999,999 skill เนี้ยจะมีโอกาส 10%ที่ติดแล้วมันจะตายทันที งงไหม ก็คือมันจะตายทันทีนะครับ ถ้าโดน skill นี้ โอเควะ โอ้โห ถ้าเท่ากับว่าถ้าโถส้วมตัวนั้น เลือดเป็นพันล้านแล้วเหลือประมาณ100 ล้าน 10%พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะฟัน100 ล้านได้ไหม มันจะเป็น damage ที่แรงมากเลยนะ แต่เขาบอกว่าโจมตีเนี้ยมันแรงเป็นล้านนะ พี่ไม่แน่ใจว่าล้านเนี่ย ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าโถส้วมตัวนั้นอย่างเช่น DJ Toilet เนี่ยเลือดพันล้าน แล้วมันเหลืออยู่100 ล้านอ่ะ ก็คือ 10%ของมันแล้วใช่ไหม แล้ว skill เนี้ย Assassin มันติดอ่ะ มันจะตายเลยไหม ถ้าตายเลยโคตรเจ๋งนะ พี่ว่าถ้าตายเลยอ่ะ ตัวเนี้ยเหมาะกับวางประมาณตรงนี้ หรือไม่ก็วางหน้าบ้านอย่างนี้ แต่พี่ว่าตรงนี้ดีสุด เพราะว่ามันจะโจมตีตรงนี้ได้ด้วย ก็คือหมายความว่าถ้าหมุนว่าโถส้วมเดินมาตามทางไหมติ๊ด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 ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ส่วนใหญ่โถส้วมก็คือจะเกือบตายกันแล้วถูกไหมทุกคน เพราะว่ามันจะหลุดโค้งเนี้ย บ้านเราจะแตกแล้ว ก็คือเอาไว้ last พี่ว่าเอาไว้ last ได้นะแจ่มนะตรงเนี้ย เอาไว้ last แบบ last shot อะง่ายๆพอเหลือน้อยๆใช่ไหม ก็คือเอามาใช้ skill มันอะ พี่คิดว่าอาจจะวางแค่ตัวเดียวก็พอมั้ง วางแค่ตัวเดียว skill ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง หรือว่าวางหลายตัวไม่ชัวร์นะ แต่พี่คิดว่าเอาไว้ last ตรงเนี้ยโถส้วมเหลือน้อยๆดีนะครับผม แล้วมันก็ยิงตรงนี้ได้ด้วยเห็นปะก็คือใช้ประโยชน์ได้2เด้งเลยนะ แล้วก็ skill Assassin มันจะติดยังไงอ่ะ พี่อยากเห็น เฮ้ยแต่ skill ลูกไฟมันเท่จังเลยอ่ะทุกคน ดูดิ เท่ไหม มันปล่อยลูกไฟอ่ะครับผม เห็นปะ คือเขาไม่ได้บอกเลยนะ ว่ามัน ความเสียหายมันเป็นยังไงนะ ก็คือเป็น splash แล้วก็ทะลุ ทำไมพี่ไม่เห็น skill ทะลุของเขาเลยอะ skill ฟันอะทำไมมัน bug หรอ หรือยังไง หรือพี่ทำอะไรผิด พี่ก็เอาไปวางตัวไกลนะเอ้ยนี่ใช่ไหมนี่ไง skill ฟันว่าเมื่อกี้จึ๊ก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  skill ฟันคือวงในป่ะทุกคนวงนี้ไหมเดี๋ยวเราดูจากตัวนี้นะ แต่พี่รู้สึกว่ามันเก่งอยู่นะ ตัวเนี้ยใช้ได้เลยครับผม ก็วางระเบิดไปตูมตูม ตูม แล้วก็อย่าลืมนะเห็นไหม skill rank 15นะครับ Flame Maker เอ้ยไม่ให้ดู <laughs> ใครครับนะอยากรู้ไหมว่าพี่กิน Flame Maker ทำอะไรได้ skill เนี้ยโคตรดี พี่บอกเราโคตรดี ไม่รู้มันจะดีอย่างที่พี่คิดหรือเปล่า มาเดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟัง skill นี้นะครับ Flame Maker คือมันจะ มันจะ ส่งโถส้วม เดินกลับบ้านไปก็คือล้างสมองอะ่ะทำให้โถส้วมมันเป็นเพื่อนเราอ่ะเป็น friend อ่ะ ก็คือหนึ่งตัว นึกออกปะ ก็คือแบบว่าทำให้โถส้วมเนี่ย เป็นเพื่อนของเราทันทีอ่ะนึกออกไหมแล้วก็ อะไรนะ ไอ้ skill เนี้ยใช้ได้แค่ครั้งเดียว ถ้าไป5คน ก็ใช้ได้5ครั้งนะครับผมพี่ยังคิดว่า เฮ้ยน่าสนใจกว่าส่งกลับนะ น่าสนใจกว่าส่งกลับดีกว่าส่งกลับเลยดีกว่าไอ้ skill สีแดง1,000,000%ถามว่าทำไม ก็คือถ้าเราต้องการส่งกลับ เราก็ใช้ skill นี้แทนนึกออกไหมเท่ากับดีกว่าอยู่แล้วแต่ข้อดีที่2คือถ้าเราเจอ เลือดบอสเป็นหมื่นล้านอ่ะเราสามารถทำให้มันเป็น friend maker ได้ไหม ทำให้มันเป็นเพื่อนได้ไหมพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกัน งั้นพี่ต้องลองดูใช่ไหมครับนะมาเดี๋ยวพี่ไป wave สัก100ไหมมาลองดูทีสิว่าเจ้า DJ Toilet ใช่ไหม wave 100มันจะสามารถ ถูกเราเสกเป็นเพื่อนได้ไหมโอเคไหมครับผมมาเดี๋ยวดูกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ใน wave ที่110แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะรีบขายของกันเลยนะกลัวมันตายนะโอเครีบขาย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  โอเคพี่กะจะมาส่งเจ้านี่เลยโอเคขายทัน เจ้า Mutant นะครับผม Pumpkin Toilet ก็คือเราจะมาใช้ skill Friend Maker ส่งมันกลับไปนะครับดูสิว่ามันจะส่งบอสได้ไหม skill นี้น้องๆอาจทุกคน อาจคิดว่ามันคือ skill ของพวกแบบว่าเอาแวมไพร์หรือ golden หรืออัพคอก็ทำได้ใช่ไหมครับพี่แต่ลืมนะว่าตัวนี้ skill นี้สามารถส่งได้ทุก unit ไม่ใช่สิส่งได้ทุกโถส้วมนะครับลองคิดดิถ้าบอสเป็นหมื่นล้านแล้วส่งอ่ะ โคตรโกงเลยนะดูนะปึ๊บ เห็นไหม ส่งกลับเลยแล้วก็มันคือ skip wave มาโคตรเจ๋ง skill นี้พี่บอกเลย skill นี้คือแบบว่า meta แน่นอนดีกว่าส่งกลับแน่นอนครับ skill แบบโกงเวอร์เวอร์นะครับผมทุกคน โอ้โหสุดยอดมาก skill นี้ ต้องไปฟาร์มกันแล้วนะครับน้องๆให้ rank 20นะบอกเลยว่า skill rank 20โกงมากโกงจริง โกงมากๆเลยโอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ